สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรากลับมาที่บล็อกของเครื่อง Mazda พัน แล้วก็ พันสอง Familia นะครับ ในวิดีโอ ก่อนหน้า ผมเคยทำเรื่องของการ ตั้งวาล์วไปแล้วนะครับ วันนี้เรามาทบทวนกันอีกครั้ง นะครับ เป็นในส่วนของ การดูจังหวะ วาล์วนะครับ การดูจังหวะวาล์ว ที่สูบสี่นะครับ ที่สูบสี่ ในตำแหน่ง overlap นะครับ ให้อยู่ในจังหวะ overlap เพื่อ ดูที่สูบหนึ่งนะครับ มันจะอยู่ในตำแหน่งอัดสุดนะครับ ก็ <coughs> ตำแหน่งสูบสี่นะครับ ที่จะต้องดูก็คือว่า วาล์วไอเสียนะครับ คลาย คลายตัวกำลังสุดนะครับ แล้วก็วาล์วไอดีกำลังกดนะครับ มันจะมีอยู่หนึ่งจังหวะเนาะ ถ้าเราหมุน พูเล่ตรงจังหวะนั้นแล้วเนี่ย สูบหนึ่งนะครับ สูบหนึ่งจะเป็นสูบที่อัดสุด จะสามารถ ตั้งกระเดื่องวาล์วได้ทั้ง ไอ ดี แล้วก็ไอเสียนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่ง ไอ ดี นะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งไอเสีย สังเกตจะมีการ โยกกระเดื่องได้ทั้ง สองฝั่งนะครับ แล้วก็สูบสอง จะโยกได้ที่ ไอ ดี นะครับ สูบสาม โยกกระเดื่องวาล์วที่ไอเสีย <coughs> จังหวะนี้ผมเรียกว่า จังหวะที่สูบหนึ่งจุดระเบิดนะครับ หรือว่าอยู่ในตำแหน่งอับสุด ผม ฝาก ในเรื่องของนะครับ การดูจังหวะไว้อยู่เรื่องหนึ่งก็คือ ตอนนั้นเราติดค้างกันเรื่องของ การดู mark โซ่นะครับ การดู mark โซ่ จังหวะพวกนี้จะสัมพันธ์กันระหว่างตัว กระเดื่องนะครับ ตัวกระเดื่อง ที่เป็นตัวยัน ตัวกระเดื่องวาล์วนี่แหละอ๋อโทษตัวก้านนะครับ ตัวก้านของกระเดื่อง นะครับ ตัวก้านกระทุ้งพวกเนี้ยมันจะแหย่ลงไป ในเพลา ที่ทำหน้าที่เหมือนเพลาลูกเบี้ยวนะครับ อืม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่คือตำแหน่ง ของโซ่นะครับ หน้าเครื่อง สังเกต จะมี mark นะครับ ที่เป็นขีดตรงนี้นะครับ สังเกต mark ที่เป็นขีดตรงนี้ ถ้าเราตั้งเครื่อง ถ้าเราเตื้อง เอ่อ ตั้งเครื่องไปในตำแหน่งที่ มันตรงหรือว่าแนวเดียวกับตั้งฉากกับพื้นโลกนะครับ ขีดตรงนี้เนี่ย ขีดของเฟืองราวแคมตัวเนี้ย จะชี้ขึ้นข้างบนนะครับ จะชี้ขึ้นข้างบนนะครับ มันจะมีขีดตรงนี้ นะครับ จะชี้ขึ้นข้างบนพอดี นะครับ ก็ถ้าดู ลิ่มของเฟืองตัวนี้ ก็จะชี้ขึ้นข้างบนเหมือนพอดีนะครับ นะครับ เพลาข้อเหวี่ยงนะครับเพลาข้อเหวี่ยง ตัวลิ่มนะครับ ตัวลิ่มของเพลาข้อเหวี่ยง มันจะมาตรงกับร่องเฟือง ข้างหลังนะครับ ไอเนี้ยมันเป็นเฟืองชิ้นเดียวกันนะครับ แต่ว่าให้สังเกตว่าร่องเฟืองตัวเนี้ย จะมาตรงกับ เหล็กตัวนี้พอดีนะครับ ตัวลิ่มของข้อเหวี่ยงก็จะชี้ตรงเหมือนกัน นะครับ นี่ สำหรับเครื่องบล็อกนี้นะครับผม จำตำแหน่งไว้แบบนี้นะครับ แล้วจังหวะของการจุดระเบิด จะพอดีนะครับจะพอดี ในกรณีที่เราต้องรื้อโซ่นะครับแล้วก็รื้อในส่วนของ เพลาแคมตัวนี้นะครับ เพลาแคมตัวนี้ก็จะมีก้านกระทุ้งแต่ละอันนะครับ มาสัมผัสอยู่กับตัว ราวแคมนะครับ อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งจังหวะพวกนี้ครับ สำหรับรถเก่านะครับผมจะใช้วิธีการ หา ไม้หรืออะไรก็ได้นะครับ แหย่ ที่รูของหัวเทียนสูบหนึ่งนะครับ แหย่ที่รูของหัวเทียนสูบหนึ่ง เพื่อเพื่อนะครับเดี๋ยวขอหมุนกล้องนิดหนึ่ง นะครับ เพื่อที่ จังหวะที่เราหมุนสูบหนึ่ง อัดสุดนะครับคำว่าอัดสุดก็คือ หัวลูกสูบเนี่ยอยู่จังหวะศูนย์ตายบนนะครับ เรียกว่าอยู่ข้างบนสุด นะครับจังหวะอยู่ข้างบนสุด มันจะเป็นตำแหน่งเดียวกับที่ สูบหนึ่งจุดระเบิดนะครับ สูบหนึ่งจุดระเบิดแล้วก็ ความสัมพันธ์ของระหว่าง ผมเรียกตัวนี้ว่าราวแคมแล้วกันนะครับราวแคมตัวนี้กับตัวข้อเหวี่ยงนะครับจะตรงกันพอดีนะครับตรงกันพอดี เนาะ มีอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่อยากจะให้ ผู้ชมที่ใช้เครื่องรุ่นนี้นะครับสังเกตด้วยนะครับเวลาเปิด หน้าเครื่องมาแล้วนะครับ ตัว ดันโซ่ตัวนี้นะครับตัวดันโซ่ตัวนี้ มันมีการสึกหรอนะครับ แล้วแต่ ของแต่ละเครื่องนะครับ บางเครื่องสึกหรอจนไม่เหลือแล้วนะครับไม่เหลือความเป็น ตัวชิ้น ประคองโซ่ตรงนี้นะครับ มันจะมาโดนเหล็กนะครับตัวโซ่ตัวนี้จะมาโดนเหล็กที่เป็นแกนนะครับ <coughs> ตัวตัวโซ่ อาจจะขาดได้นะครับอาจจะขาดได้เนาะ ถ้ามันมีเสียงหน้าเครื่องนะครับเป็นประเภทเหมือนกับเสียงเหล็ก สีกับเหล็กนะครับก็ให้ระมัดระวังตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวประคองโซ่ด้านข้างครับประคองโซ่ด้านข้างเนาะ ตัวนี้ก็ จะมีแผ่นไฟเบอร์บางๆนะครับ ในการอาบอยู่ถ้ามันมีเสียงดังนะครับก็แสดงว่าตัวประคองโซ่ตัวนี้ก็ มีความบางเหมือนกันนะครับมันทำให้เหล็กโดนเหล็กได้นะครับ โอเคเนาะ ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ถ้าถ้าถ้าเหล็ก เสียดสีกับเหล็กมันก็จะขาดนะครับ โอเค ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ อยู่ประมาณนี้ครับ เครื่องรุ่นนี้ หน้าตาก็จะมีฝาหน้านะครับ มีปั๊มน้ำ แล้วก็มีผู้เล่ด้านหน้านะครับ เป็นฝารุ่นที่มี เป็นเครื่องที่มีฝาสีฟ้านะครับ เป็นแบบนี้ นะครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามชมครับ เดี๋ยว เทคนิคต่างๆ ถ้าได้รื้อหรือว่าได้ถอดอะไรผมก็จะมาถ่ายให้ชมใหม่ ครับ ขอบคุณครับ